ครับ
ท่านผู้ว่าคะสภาพการเมื่อวานปทุมธานีทราบว่าทำงานกันหนักเลยตอนนี้แก้ไขปัญหาประตูระบายน้ำที่แตกเมื่อวานอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับ หนักทุกวัน
ค่ะ
ทีนี้วันนี้หนักกว่าเมื่อวานอยู่
ยังไงบ้างคะ
ที่หนักกว่าเมื่อวานนะครับเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ ประตูที่พังสองประตูเมื่อวานเนี่ยนะฮะทำให้น้ำทะลักเข้ามา
ค่ะ
วันนี้เราไม่สามารถเก็บกู้ได้แล้วเราจึงต้องไปตั้งแนวคันกั้นน้ำดักหน้า น้ำไว้ไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมทั้งเขตจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเราจะดำเนินการเนี่ยมวลชนประชาชนเนี่ยไม่ยอมให้ทำนะครับ
ไม่ยอมให้ไปกั้นดักน้ำไว้
เพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะฟังผมไม่จบนะเพราะผมก็มีเวลาน้อยด้วยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ผมไม่จบเลยว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงเมื่อไม่ทำไม่ได้เวลาผ่านไปเนี่ยฮะแต่ละนาทีมีค่ามาก
ค่ะ
เพราะน้ำมันไม่หยุดรอการพูดคุยการดำเนินการของเรา นะฮะน้ำมันไหลตลอดเวลา ถ้าหยุดไม่ได้มันก็ไหลเพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าผมดำเนินการตั้งแต่ 24 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยสถานการณ์ก็จะเบากว่านี้ แต่ตอนนี้เมื่อดำเนินการไม่ได้นะฮะมันก็ช้าลงผมเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกับคนป่วยเป็นโรค
อืม ค่ะ
เป็นมะเร็งก็แล้วกัน ทีนี้เป็นมะเร็งที่ แขนเนี่ยที่มือเนี่ยผมบอกต้องตัดแขนนะ คนป่วยไม่ยอม
ค่ะ
ญาติคนป่วยไม่ยอม ฝ่ายญาติคนฝ่ายหนึ่งบอกว่าตัดฝ่ายหนึ่งบอกไม่ตัดมันทำไม่ได้หมอทำไม่ได้เชื้อ มะเร็งมันก็ลามมันก็ยิ่งรักษายากเรื่อยๆสุดท้ายเลยก็ต้องมานั่งกินน้ำต้มยา
ค่ะ
นะฮะยาต้มแผนโบราณไป
อืม
นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้พี่น้องชาวปทุมธานีที่ผมเคยพูดด้วยความมั่นใจว่าผมจะสามารถรักษาพื้นที่ไว้ได้เนี่ยวันนี้ผมลดเหลือแค่ 50% นะครับ
ไม่สามารถรักษาไว้ได้เหรอคะ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
เหลือครึ่งเดียว
ผมพูดว่ามันเหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอีกครึ่งเนี่ยผมฝากความหวังไว้กับคนปทุมธานีเนี่ยถ้ายอมให้ผมได้ทำงานมันก็ไปได้
อืมค่ะ
ถ้าไม่ยอมให้ผมทำงานมันก็เหมือน คนไข้หรือญาติคนไข้ที่ไม่ยอมให้หมอผ่าตัด
ค่ะ
ก็จะต้อง รักษาตามอาการไป
ค่ะ
นะครับอันนี้พูดนี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่พูดรายละเอียดนะขณะนี้ที่ปทุมธานีในตัวเมืองในทุกที่เนี่ยรถสามล้อมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆก็เดินตามปกติไม่มีน้ำแต่อีก2 วันอีกวันหนึ่งถ้าไม่แก้ตอนนี้น้ำจะมาแล้ว
ค่ะ
สถานการณ์จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็เตรียมอพยพนะครับเตรียมอพยพข้าวของต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้เนี่ย ออกขึ้นไปที่สูงนะเตรียมขนย้ายนะฮะไม่ใช่ว่าอพยพเดี๋ยวเข้าใจผิดอีก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เตรียมรับความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากน้ำ
อืม
ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงจากปัจจุบัน
ค่ะ
นะฮะเมื่อน้ำมา เพราะท่านจะเดินทางติดต่อไปมาก็ลำบาก
อืม
บ้านท่านที่เคยเข้าเพราะเอารถเข้ามันจะเอาเรือเข้าครับต่อไปนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากผ่านรายการนี้พี่น้องชาวปทุมที่ขัดขวางการดำเนินการเนี่ยต้องรีบตัดสินใจครับ
ค่ะ
นะฮะ
มีเวลาเพียงแค่2 วันในการตัดสินใจถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยเพื่อทำให้ทัน
มันไม่ใช่ว่าตัดสินเสร็จผมไม่ใช่เทวดาเนรมิตได้นะครับ
ค่ะ
มันต้องมีเวลาดำเนินการอีกเป็นนับเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับ
ค่ะ
ผมนับเป็นนาทีเลยนะครับเนี่ย มันต้องมีเวลาดำเนินการอีกเป็นระยะหนึ่งอย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยผมบอก24ชั่วโมงดำเนินการเสร็จถ้าทำแล้วนี่เสร็จไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้ทำก็ต้องนับไปอีก24ชั่วโมงนะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ช่วยด้วย
เข้าใจค่ะ
จุฬาช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะท่านผู้ว่าคะ
โอเคครับขอบคุณนะสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ แต่ถ้าทางท่านผู้ว่าเครียดทีเดียวนะคะกับการ ต่อต้านของคนกลุ่มหนึ่งที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเมื่อสักครู่เพื่อไม่ให้มันดักน้ำที่ไหลออกมาจากประตูระบายน้ำที่แตกมาเมื่อวานนี้นะคะดิฉันเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะจังหวัดปทุมธานีเขาบอกว่าประตูน้ำของประตูป่าฝ่ายตำบลสามโคกและประตูวัดตำหนักหมู่1ตำบลสามโคกจังหวัดปทุมธานีความยาว25เมตรได้ถูกน้ำกัดเซาะพังลงตอนค่ำวันที่10ส่วนประตูวัดตำหนักพังลงตอน5ทุ่ม ก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาคุณสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไลคุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าปทุมธานีเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะไปสั่งการทันทีเบื้องต้นก็เอาเสาเข็มไม้นำมาปักเรียงรายขวางทางน้ำมีตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์รับอาสาห้อยโหนโจรทะยานอยู่บนแท่งปูนหย่อนลงไปในน้ำที่มีความลึก5เมตรลงไปงมปลดโซ่คล้องแท่งปูนออกขณะที่วางแท่งปูน4แท่งลงเสาเข็มรับแรงน้ำไม่ไหวหักกลางลงมาน้ำไหลเพิ่มเข้ามาอีก สั่งนำตู้คอนเทนเนอร์ใส่ทรายมาวางขวางทางน้ำอีกผู้ว่าก็สั่งเสาไฟฟ้านำมาตั้งแทนเสาเข็มแต่ของที่สั่งยังไม่ได้ต้องรอไปก่อน ที่ประตูวัดตำหนักพังเหมือนกันแต่หนักกว่าประตูป่าฝ่ายความยาว30เมตรเศษทำให้รถกระบะของคุณมนทานันทันการเนี่ยจอดเอาไว้ตรงนั้นไหลไปลังกับสายน้ำลงคลองเกาะใหม่บ้านตัวเองก็ถูกน้ำกัดเซาะใกล้ที่จะพังลงทุกทีไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยนะคะบ้านข้างเคียงก็จะพังลงน้ำเหมือนกันผู้ว่าตัดสินใจสั่งเสาไฟฟ้าเหมือนกันนี่มีความแข็งแกร่งกว่าเสาเข็มอีก แต่ว่าตอนทำงานฝนตกลงมาอย่างหนักประชากรแถวนั้นก็หลายพันคนในที่สุดเพื่อว่าก็เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จนะคะแล้วคงต้องขอการความร่วมมือและการตัดสินใจของคนปทุมธานีเวลานี้ไม่อย่างนั้นท่านต้องอาศัยอยู่ในสภาพที่ เดือดร้อนทั่วหน้าแบบอย่างหนักนะคะก็นี่คือข้อมูลโดยสังเขปในเวลาอันจำกัดกันแล้วกันค่ะสถานการณ์ที่ปทุมธานีเครียดทีเดียวนะคะและที่นนทบุรียังรับมือได้อยู่นะคะแต่ก็ อย่านิ่งนอนใจดูแลตัวเองด้วยแต่อย่าตื่นตระหนกนี่คือข้อมูลที่เราได้รับจาก